ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงเรื่องของตั้งแต่ชุดเล็กมาแม้กระทั่งตอนนี้ถึงชุดใหญ่เนี่ยนะครับเรายังไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แบบยั่งยืนจริงๆโดยเฉพาะแบบในระดับอาเซียนระยะหลังมานะเราจะมีโอกาสที่จะไต่ไปถึงความสำเร็จแบบเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเขาทำได้บ้างไหม
ครับ อย่างที่ผมบอกเอาแบบจริงๆก็คือสภาพแวดล้อมแหละครับ คือสภาพแวดล้อมว่า ว่าลีกเราแข็งแกร่ง แค่ไหน ตอนนี้เราถามว่าดีขึ้นแต่ก่อนไหม แน่นอนครับ ผมว่าเราอาจจะดีขึ้น แต่ว่าคือมันก็ยังมีปัญหาอยู่ที่ว่าฟุตบอลไทยจะเป็นฟุตบอลที่เน้น transition ค่อนข้างกันเยอะ ตัดบอลได้แบบจะเปิดบอลไปข้างหลัง แล้วก็จบด้วยการยิง แล้วก็จบใช่ไหม ฟุตบอลเราจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พึ่งต่างชาติกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำไง เราต้องเพิ่มทรัพยากรคนไทยเนี่ย ให้เขาได้เล่นในลีกเยอะๆ ก็คือแต่เขาก็ต้องสู้กับต่างชาติได้นะ คือผมไม่ต้องดูตัวเลขอะ ดูด้วยสายตาที่เราลงเล่นอะเนาะ คือ
อืม
คือฟุตบอลไทยก็ไม่ได้เป็นฟุตบอลที่ทุกทีมต้องมาวิ่งบี้กันตลอด เก้าสิบ นาที แล้วก็ไม่ได้เป็นฟุตบอลที่ต้องมาเซตกัน เพราะคนไทยไม่ชอบ
ครับ
มันอาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นขนาดนั้นในในลีกบ้านเรานะครับ
จำเป็นไหมครับเจที่เราจำเป็นที่จะต้องส่งนักฟุตบอลของเราเนี่ยออกไปเล่นในลีกที่มีคุณภาพที่สูงกว่าเยอะๆนอกประเทศ
ครับ
อืมอืมอืม
ถามว่าควรมันมีสองแบบครับ ส่งไปเนี่ย ถ้าเขาอยากไปแล้วก็เขาเรียกมีแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะไปสู้เนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ดี
อืม
แต่มันมีอีกอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นแง่ลบของเขา ถ้าส่งไปแล้วเขาไม่ได้เล่นเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ที่ตัวนักฟุตบอลเองแล้วว่าทัศนคติเขาจะเป็นแบบไหน
อืมอืมอืม
ซึ่ง
ครับเข้าใจ
คือตอนนี้ ในความคิดผมเนี่ยไอการไปเนี่ยมันง่ายแหละ แต่การที่จะได้เล่นเนี่ยมันยากแหละ
แล้วมันจะมีผลด้วยไหม
ถ้าพวกเขา มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจเขาครับ แต่เรื่อง ทัศนคติเวลาซ้อมหรืออะไรเงี้ย พวกเขาจะได้สิ่งเนี้ยกลับมา ถ้ายิ่งไปเยอะๆ
อ๋อ
พี่โยคิดภาพตามผมนะ ถ้าเราไปส่งเขาไปเยอะๆเนี่ย ถ้าคนที่เขามีทัศนทัศนคติที่ดีเนี่ยเขาก็จะกลับมาเขาจะบอกก็เมื่อก่อนบอกได้แค่ห้าคน
อ่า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 
เดี๋ยวนี้กลับมาบอกได้เป็นสิบเงี้ย อ่า ทุกคนก็ต้องคิดตาม
อืม
เพราะมันเป็นภาพที่
อืม
อืม
พวกเขาอะเห็น แต่ถ้าพี่อยู่ๆมาพูดให้กับคนไทยเนี่ย เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นภาพแบบที่เราเห็น
อืมอืม
คือมันอยู่ข้างนอกไม่มีคำว่าสบายไงครับ
อืมอืม
อืมอืมอืม
มันต้องสู้ทุกวันไง
อ่าเข้าใจแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามสรุปแล้วมีโอกาสไปเนี่ยดีกว่ายังไงก็ดีกว่าเจ
ครับครับ ดีกว่า
ลองไปก่อนครับ คือสุดท้ายเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ
อืมไปก่อนแล้วต้องไปสู้เอา
คือญี่ปุ่นบางคนไปก็เขารู้สึกว่า เอ้ย อาจจะไม่ได้ก็กลับมา มันก็ไม่มีใครนี่ก็เป็นกำลังใจให้กัน
อืมอืมอืม
คือแต่บ้านบ้านเราอ่ะอาจจะแบบว่า คือพวกเราอ่ะคนไทยอ่ะ จ้องที่จะแบบ เหมือนแบบไม่ค่อยให้กำลังใจเขาสักเท่าไหร่ไง
อ่า
อืม
อ่า
ผมว่ามันมีผลต่อ ถ้าเราในมุมมองผมพูดแทนน้องๆอ่ะนะ
อืม
มันอาจจะมีผลต่อพวกเขาอ่ะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่ากำลังใจอ่ะของทุกคนมันคือสิ่งสำคัญเนาะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ถ้าถ้ายิ่งมีคนไทยได้ออกไปเล่น เราต้องให้กำลังใจเขา
ครับ
ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อ
อืม
อืม
วันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเขาเป็นกำลังหลักของพวกเราก็ได้ คือเรายิ่งไปยิ่งไปบั่นทอนจิตใจพวกเขาคือ
อืมอืม
นักฟุตบอลทุกคนก็มีความรู้สึกอะเนาะเขาไปเขาไปทำตามฝันแล้วเนาะเขาไปแบก
อ่า
อืม
ชื่อว่าคนไทยเนาะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเปลี่ยนมาให้กำลังใจกันดีกว่าเนี่ย
อืมอืม
อืม
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีใน ในแง่บวกในทุกอย่างเลยนะครับ